สวัสดีครับครูพี่ม็อกมาแล้วนะครับไม่ได้นัดหมาย นะ ขึ้นขึ้นลงลงอยู่บางช่วงครูก็ไลฟ์ถี่บางช่วงก็นานๆที นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาดูไลฟ์แล้วก็พอครูเงียบหายไป ก็ทักทายเข้ามาใน inbox เนาะ ว่าเฮ้ยครูแต่หายไปเลยนะอยากฟังเรื่องนั้นเรื่องนี้นะครับ ก็ ระหว่างนี้ครับครูก็จะขอรอสักนิดหนึ่ง ว่ามีใครเข้ามาชมกี่คนนะครับ เพื่อครูจะได้เช็คว่าซุ้มเสียงที่ครูพูดอยู่เนี่ยชัดไหม <coughs> อ่ามีนิ้วโป้งลอยมาแล้วนี่มีเข้ามาหลายท่านแล้วแต่ครูแชร์เข้ากลุ่มนิดนึงครับ เนาะ เดี๋ยววันนี้จะมาคุยเรื่องที่ทุกคนกังวลใจอะครับเพราะเห็นถามกันเข้ามาเยอะมากนะครับ ว่าหนูไม่เก่งเลยผมขาดความมั่นใจ และผมจะทำอย่างไร <laughs> ไม่ยากเดี๋ยวเฉลยให้หมดเลย นะ เดี๋ยวขอแชร์เข้าเข้ากลุ่มนิดหนึ่งครับ เฉลยหมดจด <coughs> ท่านที่เข้ามาแล้วบอกครูนะครับสวัสดีครับครูพ่อหนุ่มยิ้มหวานหวานไหนส่งยิ้มให้ดูหน่อย เนาะ โอเคบอกครูนิดนึงครับว่าเสียงครูชัดไหมเนาะ เดี๋ยวขอแชร์เข้ากลุ่มหน่อย โอเคเจอละ แป๊บหนึ่ง นะครับ กลุ่มนี้ที่ครูแชร์เข้าไปชื่อกลุ่ม ทำเงิน เนาะ ชื่อกลุ่มกลุ่มกลุ่มให้โลกรู้ว่าคุณมีดี นะครับ ในกลุ่มนี้ครับเป็นกลุ่มของคนวงใน มีข่าวคราวอะไรคนที่อยู่ในกลุ่มก็จะรู้ก่อน นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าท่านอยากเข้ากลุ่มนี้ครับก็พิมพ์ค้นหาในกลุ่มครับ พิมพ์คำว่าให้โลกรู้ว่าคุณมีดีนะครับ ครูก็จะรับท่านเข้ากลุ่ม แล้วก็จะได้รับข่าวสารข่าวคราวจากครูสม่ำเสมอไม่ตกข่าวกันนะครับ บางทีก็เป็นเรื่องราวที่ครูแชร์เรื่องราวของเพื่อนเรา บางคนที่จัดหลักสูตรบ้าง บางคนออกหนังสือบ้างเพื่อนเราบางคนออกสินค้าบ้าง ท่านเองที่อยู่ในกลุ่มแล้วก็สามารถที่จะโพสต์ เพจเพื่อชวนเพื่อนมาถูกใจได้ โพสต์หนังสือ หรือหลักสูตร ของตัวเองเข้าไปในกลุ่มได้นะครับ สวัสดีครับพี่ปิ๊กพี่ปิ๊กนี่ก็เป็น โค้ช เป็นผู้สอนเรื่อง Shopee ที่เก่งมากๆครับ ก็ก็ติดตามพี่ปิ๊กกันเนี่ยพี่ปิ๊กเขาคอมเมนต์ครูมา ใครอยากเรียน Shopee ครับก็ทักทายพี่ปิ๊กเลยนะครับ อาจารย์สมชายพงศรานสวัสดีครับ อาจารย์สมชายเป็นนักเขียนที่เขียนหนังสือขึ้นอันดับหนึ่งประเทศไทยต่อเนื่องยาวนานนะครับท่านก็เป็นคนเก่งมากนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็ก็ทำเพจทำอะไรอยู่นะครับ ครูคิดว่าถ้ามีโอกาสก็ เนาะ ก็ขอพบอาจารย์สมชายสักครั้งหนึ่งนะครับ คุณณชาตินะครับ ถ้าครูออกเสียงผิดขออภัยนะครับ นะครับคุณณชาตินะครับศักดิ์ ศักดิ์ นุชิตโอเคครับคุณมดิษฐ์สวัสดีครับ ใครที่เคยเรียนกับครูก็บอกมาหน่อยนะเรียนกับครูแล้วนะใครเรียนกับครูแล้วก็ทำการบ้านส่งมาด้วยเพราะตอนนี้ครูต้องการต้นฉบับครับ ที่ที่ที่จะออกหนังสือพิมพ์หนังสือจำหน่ายทั่วประเทศนะครับ แล้วคนที่เคยเรียนกับครูครับท่านใดอยากทำ คิว อาร์ Code Book อ๋ออ้าว พี่บอสเองนะนึกว่าใครนะครับพี่บอสนี่ก็เก่งในเรื่องของตัว landing page แล้วก็ยิง ad Google รวมกระทั่งถึง เอส อี โอ นะครับ แต่ที่บอสเปลี่ยนชื่อนะเปลี่ยนชื่อเพจ ก็เลยจำไม่ได้นะเพราะฉะนั้นใครอยากทำ คิว อาร์ Code Book หรือว่า หลักสูตรออนไลน์ที่อยู่ในหนังสือครับ หรือใครอยากทำหลักสูตรสอนผ่านออนไลน์ หรือใครอยากจะจัดหลักสูตรสอนสดๆเนาะ ครูก็มีพื้นที่อะครับมีพื้นที่มีคณะทำงานมีคนที่จะคอยส่งเสริม แล้วก็สนับสนุน ให้ทุกท่านได้ออกผลงาน ทักครูเข้าไปใน inbox เลยครับแล้วก็ส่งรายละเอียด ให้ครูเข้าใจได้ว่าเราเป็นใครจบอะไรทำอะไรอยู่มีผลลัพธ์อะไรมีผลงานอะไร แล้วก็อยากทำอะไรนะครับบอกครูเข้ามา ครูก็จะเข้าไปตอบด้วยตัวเองทุกๆคนครับ คุณภัทรชัยหวัดดีครับนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยครับอันนี้ก็เป็นจังหวะ ที่ปีนี้ครูทุ่มสุดตัว เพื่อจะสร้างผลงาน นะครับปั้นลูกศิษย์ ที่มีความตั้งใจจริง เพื่อสร้างผลลัพธ์นั้นสู่สาธารณชน ไม่ว่าท่านจะเป็น ออกอีบุ๊กออกหนังสือออกหลักสูตรออกอะไรอะครับทักเข้ามาใน inbox นะ สำหรับท่านที่เป็นลูกศิษย์ครูแล้วก็ผลงานไม่ต่อเนื่องก็มาให้ครูเคาะกระบาลเพิ่มหน่อย นะมาดึง concept ออกมา มาสร้างสารบัญ ใส่กลวิธีนำเสนอหรือ Presentation ที่ ที่ที่กลุ่มเป้าหมายเขาว้าวอะครับ ถ้าทำอย่างนั้นนะครับเราดึงประเด็นที่ใช่ออกมาเนี่ย โอกาส ในการตลาด ในเรื่องของ การเป็นที่ยอมรับหรือการเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายเนี่ย ทุกวันนี้ครับถ้าเราเข้าใจโซเชียลมีเดียเราก็ นะ สามารถยื่นมือไป shake hand สามารถ <clears throat> two way communication กับ กลุ่มเป้าหมายเราได้เลยนะครับไม่ต้องกังวลใจ ขอให้มีความมั่นใจนะเนาะ เนี่ยอย่างคำถามที่ถามครูมาเฮ้ยก่อนเล่าเรื่องคำถามเอาเรื่อง เค โอ แอล ก่อน ตอนนี้ครับครูอยากจะปั้น มนุษย์ที่มีความเชี่ยวชาญพิเศษอย่างใดอย่างหนึ่ง ลุกขึ้นมาทำแบรนด์ เพื่อขายความรู้ และต่อยอดด้วยสินค้าเหมือนโค้ชชาวลูกศิษย์ครูครับ เป็นโค้ชฝึกน้องหมา ก็ทำหนังสือ คู่มือฝึกน้องหมาก็ขายทำเงินไปสองล้านกว่าบาท ทำเพจจนดัง ตอนนี้ก็เริ่มขายสินค้าที่เกี่ยวกับน้องหมาละ เนาะก็เรียกว่าเป็น เค โอ แอล นั่นก็คือ Key Opinion Leader เป็นครูแปลว่าอุตสาหกรรมของผู้เชี่ยวชาญหรือบริษัทกูและข้าพเจ้าจำกัด นะก็คือทำคนเดียว นะ ทำที่ไหนก็ได้นอนเกาสะดือที่ไหนก็ได้แล้วเงินก็ไหลมาเทมานะครับอันนั้นก็เป็น เค โอ แอล ในความหมายของครู นะครับมียายเกดนะครับยายเกดลูกศิษย์ครูอีกคนหนึ่งเธอเป็นเด็กผู้หญิง แล้วเธอก็เก่ง YouTube สอนสร้าง YouTube ด้วย แล้วเธอก็เป็นแม่บ้านด้วยนะเธอก็ทำกับข้าวโชว์ แต่งผ้าม่านโชว์ นะครับ ถูบ้านโชว์นะเป็นงานแบบแบบแบบมินิมอลน่ารักน่ารักอะครับก็สร้างเพจขึ้นมา ทีนี้พอเพจมีคนตามเยอะเขาก็สั่งสินค้าพวกนั้นแหละครับมาขายเครื่องดูดฝุ่นไฟฟ้านะหม้อ แรงดันไร้น้ำมัน ขายผ้าม่าน ขายอะไรทุกอย่างที่คนมีบ้านคน รักบ้านชื่นชมชื่นชอบอันนี้ครับก็เป็นการต่อยอดการสร้างแบรนด์ ตอนนี้ผมทำให้ คุณหมอไผ่และผมมั่นใจว่ามันจะมันมากเลย คือคุณหมอไผ่เนี่ยครับเขาเป็นนักกายภาพบำบัดนะเขาก็เขียนหนังสือกับผมละทำอีบุ๊กละ แล้วก็มีหลักสูตรสอนผ่านออนไลน์แล้วก็มี คิว อาร์ Code Book แล้วก็จะจัดให้มีการสอนแบบ สอนสดเวิร์กช็อป แก้ปัญหากายภาพบำบัดให้ผู้คน แต่ทีนี้ครับพอพอพอหมอไผ่ดัง เนาะ คนก็ถามมาเยอะเนาะ ว่าไอ้ปืนนวดคอนวดไหล่ไอ้ตัวคล้องแขน ตัวยางยืดคลุมหัวเข่าอะไรต่างๆที่ว่าเนี่ย มันซื้อแบบไหนดีถึงจะเหมาะ เนี่ยครับคำถามนำมาซึ่งโอกาส ทำเพจแล้วไม่ต้องคิดอะไรเยอะเดี๋ยวแฟนเพจถามเอง หมอไผ่ก็เริ่มต้นครับผลิตสินค้าขึ้นมานะครับบางตัวก็นำเข้ามาจากต่างประเทศบางตัวก็ผลิตในประเทศไทย นะครับแล้วก็นำสินค้าที่หมอไผ่ มั่นใจในคุณภาพ ออกมาบอก กล่าวแฟนเพจว่าได้สร้างสรรค์สินค้าชิ้นนี้ขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหาเรื่องออฟฟิศซินโดรม นะครับแล้วก็นอกจากขายสินค้าก็ให้ความรู้ควบคู่ไปกับสินค้าที่จะขาย มันมากเนี่ยครับ เค โอ แอล ที่ครูบอกนะครูกำลังเริ่มทำกันอยู่หลายรายแล้วครับ ครูอยากทำให้ครบสักพันคนน่ะเนาะ ถ้าแต่ละคนทำได้หนึ่งร้อยล้านเนี่ย ครูก็จะปั้นลูกศิษย์จะได้โม้ได้ว่าเฮ้ยครูม็อกมีลูกศิษย์แสนล้านมันเป็นเป้าหมายที่ครูจะทำให้ได้พันคนเท่านั้นเอง พันคนเท่านั้นเองนะเพราะตอนนี้ลูกศิษย์ครูขายเฉพาะหลักสูตรขายเฉพาะหนังสือก็ ทะลุสิบล้านไปแล้วแต่ละคนนะครับ เอาละครับที่จั่วหัวไว้ก็เป็นคำตอบนะครับเงียบกริบเลยอ่ะนะไม่มีใครส่งหัวใจรัวๆมาเลย นะแชร์ได้นะครับถ้าคิดว่าเป็นประโยชน์ปริษาสวัสดีครับ นะแชร์ได้ถามคำถามเพิ่มเติมได้นะครับหรือว่าสวัสดีค่ะครูแล้วก็เติมคำถามอื่นก่อนนะครูก็ยินดีต้อนรับสวัสดีทุกคน ที่ถามว่าเราต้องเก่งขนาดไหน เราถึงจะสร้างแบรนด์เราถึงจะลุกขึ้นสอนคนอื่นได้ ผมยกตัวอย่างเลยครับเพจบ้านทองกวาว ไม่ได้ผมไม่ได้รู้จักเขานะแต่ผมเป็นแฟนคลับเขาเขาชื่อเพจบ้านทองกวาวอ่าสรุปสะกดอย่างเงี้ยครับ ไอ้หมอนี่ที่เป็นเจ้าของเพจอ่ะมันเป็นคนชอบงานช่างงานบ้านงาน ดี ไอ วาย เดี๋ยวมันลอกกระเบื้องมาปูใหม่เดี๋ยวมันเดินสายไฟใหม่เดี๋ยวมันก่ออิฐทำครัวเดี๋ยวมันทำโรงเรือนปลูกแคคตัสเดี๋ยวทำ อะไรไม่รู้ว่ากระจุกกระจิกในบ้านนะครับน่ารักมากอาจารย์สุรศักดิ์สวัสดีครับ นะครับพี่จอส รูปหล่อที่สุดเป็นโค้ชด้านโลจิสติกที่หล่อที่สุดในโลกนะครับอาจารย์จอสนะครับรัตนาพรสวัสดีค่ะนะครับโอเค นะอาจารย์จอสทักมากูเลยไม่รู้จะไปต่อไงเลย <laughs> นะแชร์แชร์บ้างก็ได้ ก็ นั่นแหละครับไอ้น้องเจ้าของเพจบ้านทองกวาวเนี่ยแกก็เป็นคนที่มีฝีมือพื้นๆไม่ได้วิลิสไม่ได้ถากไม้เหมือนหมาเลียที่เขาบอกอะครับก็เป็นช่างนี่แหละ ก็เป็นคนชอบงาน ดี ไอ วาย นี่แหละก่ออิฐบกปูนยังเบี้ยวเลยบางมุมอะ แต่แกทำจนกระทั่งมีคนตามเป็นแสนนะ ทีนี้ครับพอมีคนตามเป็นแสนคนก็เอาละเหมือนหมอไผ่เลย คนก็บอกว่าไอ้สกรูตัวนี้ซื้อยังไงสว่านไฟฟ้าจะซื้อที่ไหนแล้วมันใช้ยังไง ก็เป็นเหตุผลนะครับที่เจ้าของเพจเขาก็สั่งสินค้าพวกนี้เข้ามาขาย แล้วก็เชื่อมโยงลิงก์ไปใน inbox ใน ไลน์ โอ เอ ใน ไลน์ แอด ใน Shopee ใน Lazada และน้องคนนี้เขาก็ทำรายได้มหาศาล เห็นไหมครับมันไม่จำเป็นต้องเก่งในชั้นเลิศอะครับ คนคุณไม่จำเป็นต้องเป็นด็อกเตอร์เป็นศาสตราจารย์หรอกครับถ้าคุณจะมาสอนคนอื่นนะ คุณจะมาสอนเดินไฟในบ้านนะคุณไม่ต้องจบด็อกเตอร์หรอกครับผมคิดว่า ช่างน้องช่างที่ที่เรียนจบปวชปีหนึ่งมันก็ยังสอนเราได้เลยเพราะนั้นถามว่าช่างไฟฟ้าปีหนึ่ง ช่างไฟฟ้าปีหนึ่ง ลุกขึ้นสอนเดินสายไฟในบ้านได้ครับถ้าตัวเองทำเก่งทำได้เพราะครูเองเนี่ยผมไม่มีความรู้เรื่องไฟผมแค่อนุบาลหนึ่ง เนี่ยอย่างที่บอกผมพูดประจำอะครับว่าผมเองเนี่ยไม่เก่งภาษาอังกฤษ เนาะไม่เก่งเลย พื้นฐานอ่อนมากแต่ถ้าให้ผมลุกขึ้นสอนกริยาสามช่อง ให้กับเด็กมัธยมผมสอนได้ เข้าใจยังครับที่ว่าเราต้องเก่งถึงขั้นไหนอะเนาะ ถ้าเราเป็นผู้จัดการเราสอนน้องที่เป็นพนักงานได้เราก็ลงมาสอนน้องเราระดับที่เขารู้น้อยกว่าเรา ถ้าเราเชี่ยวชาญเรื่องสมุนไพร เราก็ลุกขึ้นมาแนะนำได้เห็นไหมครับลุกขึ้นมาเขียนหนังสือได้ ถ้าเราเคยอวบอันแบบล่ำบึกแล้วเราหุ่นดีได้ เราก็มาสอนคนอื่นได้ ใช่ไหมครับเนาะ ถ้าเราสามารถ ดูแลแมวเราให้ ให้ <laughs> ให้มันอ้อนน้อยลงได้ เราก็ลุกขึ้นมาสอนคนอื่นได้อะไรก็ตามที่เราทำได้อะครับ มันมีคนรู้น้อยมากกว่าเราเสมอ เพราะฉะนั้นเนี่ยครับ ที่เขาบอกอะว่า คนสิบคนเดินมาเป็นครูเราได้ทุกคนนะครับมันจริงเลย ผมเองเปลี่ยนโซ่จักรยานยังไม่เป็นเลยอาจารย์ผมเด็กแค่เจ็ดขวบเอง นะครับ แค่นั้นแหละครับ และถามว่าองค์ความรู้ไหนล่ะที่มี value อันนี้ก็เป็นชั้นต่อไป แต่ในไลฟ์นี้ครับครูก็อยากจะบอกเพียงแค่ว่า อย่าไปกลัว นะเล่นเฟซใช้โซเชียลไปส่องชาวบ้านเขาคนที่ลุกขึ้นสอนคนอื่นน่ะเขาไม่ใช่เทพ แต่เขารู้ว่าเขารู้อะไร แล้วก็สอนคนที่รู้น้อยกว่าเขา นะครับเขาก็สอนคนที่รู้น้อยกว่าเขาเขาก็ลุกขึ้นมาสร้างแบรนด์เขาก็กลายเป็นคนที่มีชื่อเสียงมีแฟนคลับเป็นแสนเป็นล้าน เพราะอะไรครับเพราะเขามีความมั่นใจเขารู้ว่าเขารู้แค่ไหนและเขาไม่กลัวเพราะเขาสอนคนที่รู้น้อยกว่าเขานะครับคำตอบนี้ก็น่าจะเป็นอันเฉลยหมดเปลือกเป็นการแฉสุดชีวิตสุดติ่ง นะให้คนที่ตามเพจครูลุกขึ้นมาทำสักทีนึง นะครับ ยุคนี้ครูบอกเลยมีรายได้ทางเดียวมาอันตรายมาก เนาะแล้วความรู้ที่ง่ายสิ่งที่ง่ายที่สุดมันก็คือขายสิ่งที่คุณรู้ นะครับ เพราะฉะนั้นความรู้เราเปลี่ยนเป็นอีบุ๊กได้เป็นหนังสือได้เป็นหลักสูตรได้ แล้วพอเราสร้างแบรนด์เป็นเข้าใจโลกออนไลน์ มันก็กลายเป็น เค โอ แอล ซึ่งสามารถมีผลิตภัณฑ์ รายรอบเป็น เป็นเขาเรียกว่า Product Line ได้ออกมาเต็มไปหมด เด็กผู้หญิงคนหนึ่งอะครับเปิดร้านพวงหรีด เนาะขายพวงหรีดอยู่หน้าวัดบึงทองหลางอะ ผมรู้จักกันดี นะเพราะลูกศิษย์ผมเหมือนกัน นะ ผมก็แนะนำทำเพจสอนก็ทำดอกไม้บ้าง ตอนแรกทำเพจไม่เกิดครับเพจเจ๊งไม่มีใครสนใจไอ้ทำดอกไม้เนี่ยไม่มีใครสนใจเลย นะท้ายสุดผมก็เลยบอกว่าเฮ้ย พวงหรีดเองจะต่อยอดอย่างไร เพราะฉะนั้นก็เลยเปลี่ยนเพจเป็น เพจทำตัวอย่างไรให้พ่อได้ไปสวรรค์ เตรียมตัวพิธีศพอย่างไรนิมนต์พระอย่างไร เมื่อคนในครอบครัวเสียชีวิตต้องไปแจ้งเขตแจ้งอำเภอติดต่อวัดติดต่อพระอะไรต่างๆเกี่ยวกับพิธีกรรมในเรื่องของการฌาปนกิจหรือพระราชทานเพลิงศพเขียนเป็นบทความในเพจ เอาละสิทีนี้พอใครมีใครในบ้านเสียชีวิตเขาก็ไปตามอ่านเพจนี้ พอตามอ่านเพจนี้อะไรเกิดขึ้นครับเขามีพวงหรีดขายอยู่แล้วไง แค่นี้ครับแต่ความรู้ที่เขาไปเอามาเขาก็ไม่ได้เชี่ยวชาญนะ เรื่องพิธีกรรมพิธีการเนี่ยเขาก็เดินขึ้นไปถามครูบาอาจารย์หลวงพ่อหลวงพี่ในวัดหรือไม่ก็ค้นจากตำรับตำรามาโพสต์มาบอกมาเล่ามาอ้างอิง นะครับแล้วเขาก็ให้เครดิตทีนี้พอทำไปเรื่อยๆเขาก็เข้าใจเขาก็รู้เขาก็กลายเป็นคนเชี่ยวชาญ เพจเขาก็มีคน follow แต่เพจเขาก็ไม่ได้กระจัดกระจายมากนะ เพราะเขาก็ใช้อยู่ในเขตปริ เขตรอบวัดบึงทองหลางแถวเขตบางกะปิแถวนั้นมีอยู่สิบวัดนะครับพวงหรีดก็ขายไม่ทันละ อันนี้ก็เป็นเทคนิคหลังบ้านงานออนไลน์ชนิดหนึ่งที่เขาเรียกว่าปักหมุดกลุ่มเป้าหมายในอาณาบริเวณนะเป็นเรื่องธรรมดาใครก็รู้นะครับคุณ อะไรนะ ปูจ๋าเหรอ มันตั้งชื่อแปลกๆนะสวัสดีค่ะครูสวัสดีครับ เอ๋เอ๋สวัสดีค่ะบอกคุณหน่อยดิทำอะไรอยู่เนี่ยครูไลฟ์จบแล้วนะเนี่ย น่าจะ bye bye บอกลาละถ้าไม่แสดงตนก็บอกลาสรวิทย์วงชัยสวัสดีครับ คุณ คุณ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 รังสรรค์สวัสดีครับนะคุณรังสรรค์คราวก่อนโดนครูอัดไปนี่ยังไม่เข็ดมาอีก คุณรังสรรค์ก็ดูที่เพจ เซเว่น ดี Revolution เนาะ ที่เพจ เจ็ด ดี Revolution เนี่ย เขาจะมีอีเวนต์เสาร์อาทิตย์ช่วงเย็นๆถึงค่ำบางวันก็ลุงช่างมาสอนเรื่อง YouTube บางวันเข้ามาสอนเรื่อง TikTok มาเรียนรู้เพิ่มเติมบ้างไปจ่ายตังค์ที่เพจนุช นะไม่กี่ร้อยบาทอะแชร์ค่าข้าวกัน นะเผื่อได้เจอครู เนาะถ้าอยากมาก็มาแต่หลักสูตรที่ประกาศอยู่รู้สึกเต็มหมดแล้วมั้ง นะคริปโตก็เต็มลุงช่างก็เต็ม ลุงช่างสอนทำ YouTube ก็เต็ม TikTok ก็เต็ม Forex พี่ตอยก็เต็มอ้าวเสร็จเลย หลักสูตรที่ประกาศไปเต็มหมดแล้วแล้วจะมาได้ไงก็ไปรอดูแล้วกันประกาศใหม่เมื่อไหร่พี่ต้อมสวัสดีครับน่าพี่ต้อมเป็นลูกศิษย์เขียนหนึ่งเล่มทำเงินหนึ่งล้านของครูนะครับ แล้วก็ถ้าพี่ต้อมเขียนหนึ่งเล่มแล้วทำเงินไม่ถึงหนึ่งล้านเนี่ย พี่ต้อมต้องตามอาละวาดตามเฉ่งครูในเพจเลย แต่ถ้าครูสอนแล้วพี่ต้อมไม่ลุยไม่ลงมือไม่ทำเพจไม่ทำคอนเทนต์ครูตามเฉ่งกลับ <laughs> นะวิกกี้สวัสดีค่ะ สะดวกนัดรอบสองก็เรียนเชิญครับ นะวันธรรมดาครูได้ตลอดเลยเพราะว่าเสาร์อาทิตย์ช่วงนี้ก็จะสาหัสนิดนึงอีเวนต์เยอะนะครับ แล้วครูก็อยากได้หนังสือมาพิมพ์จำหน่ายทั่วประเทศเยอะๆด้วยนะครับ คุณ มุนินมอนิน เนาะ อ่ะครูขออภัยออกเสียงไม่ออกเนาะก็ซื้อหนังสือครูไปก็นั่นแหละครับก็ ครูมีคลิปวิดีโอให้สแกนจากจากหนังสือเนาะแล้วก็ไปเรียนรู้แล้วก็ทำการบ้านอย่างที่ครูให้ แล้วก็หนังสือเล่มคู่มือคอนเทนต์นะคะ ครูก็ให้เธอขอเข้ากลุ่มด้วย ซึ่งกลุ่มคู่มือคอนเทนต์นะครับครูก็จะเข้าไปไลฟ์สด ตอบคำถามแนะนำเพิ่มเติมเรื่อยๆนะคะ โอเคปูจ๋ารักครูมากค่ะดีลูกเนาะ เอ่อรักที่เนื้อหาสาระครูนะนะ แล้วก็ดีใจที่เข้ามาเป็นศิษย์นะครับกำลังจะเริ่มเปิดเพจจ้ะก็ทำตามที่ครูบอกครูแนะครูสอนนะครับ การที่เราได้เริ่มต้นนับหนึ่ง ครูคิดว่ามันยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตเราละ แล้วหลังจากนั้นเดี๋ยวปัญหาก็จะสอนเราอุปสรรคก็จะสอนเรา ถ้าเราตั้งคำถามให้กับชีวิต ใส่ใจในรายละเอียดในแพลตฟอร์มที่เราเรียนรู้อยู่ ครูก็คิดว่า เราก็จะเติบโตได้เร็วนะครับ แก้วขวัญใจพริตรำสวัสดีครับเนาะโอเคครับก็เดี๋ยวจะเป็นการส่วนตัวเยอะเกินไป ในเรื่องของเนื้อหาสาระก็ก็ก็ครบถ้วนละ อ่ามีคนถามจะเรียน เขียนหนึ่งเล่มทำเงินหนึ่งล้านรุ่นใหม่เปิดวันไหนกูประกาศไปแล้วที่เพจไปดูกูจำไม่ได้ละนะแล้วก็คู่มือคอนเทนต์ซื้อที่ไหนลองไถไปหน้าฟีดดูเดี๋ยวจะมีโฆษณาโผล่อยู่ นะหรือไม่ก็ถ้าไถไม่เจอก็ทักเข้าไปใน inbox ครับว่าเขียนหนึ่งเล่มทำเงินหนึ่งล้านแอดมินเขาก็จะคอยตอบหรือคู่มือคอนเทนต์แอดมินก็จะคอยตอบเนาะนะครับ ในส่วนของครูอย่างที่ประกาศไว้ตั้งแต่ต้น ท่านที่ต้องการสร้างผลงาน เนาะ ก็ทักเข้าไป มาที่หลังก็กลับไปฟังใหม่ตั้งแต่ต้นรัชตะ สวัสดีครับโอเคครับใช่ใช่ปัญหาและอุปสรรคจะสอนเรา นะครับถ้าเราเดินทางไปไหนเจอแม่น้ำเราก็ต้องหาทางสร้างสะพาน นะครับ นะครับ ถ้าเจอกำแพงเราก็หาไม้ไผ่มาทำบันไดปีนข้าม <laughs> จะยากอะไร คือบางทีเนี่ยกูบอกเลยอะไรที่จากเราไปอ่ะ มักจะมอบสิ่งใหม่ที่ดีให้กับเราเสมอ อุปสรรค มันก็เข้ามาสอนเรา อุปสรรคคือโอกาสพูดง่ายมากแต่ครูเจอมากับตัวละ นะเมื่อก่อนครูก็ทำ Facebook นี่แหละครับแล้วก็มีรายได้จากเฟซ โอ้ได้เดือนหนึ่งก็แบบ โอเคอะนะก็ได้หลักเป็นนับล้านบาทต่อเดือนอะ แล้วครูก็ยังไงอะครับก็อิ่มไง ก็ไม่ได้ดิ้นรนขวนขวาย วันหนึ่ง Facebook ถูกแฮ็กรายได้เดือนละล้านสองล้านต่อเดือนน่ะหายวับไปกับตาเฮ้ยเจออุปสรรคใหญ่แล้วเว้ย ทำไงล่ะทีนี้ <laughs> ครูก็ต้องไปเรียนรู้เรื่องเว็บไซต์ไปเรียนรู้เรื่อง Shopee Lazada ไปเรียนรู้เรื่อง Instagram ไปเรียนรู้เรื่อง TikTok YouTube <laughs> ทุกแพลตฟอร์มที่มี ปรากฏว่ารายได้หาย Facebook ถูกแฮ็ก ไปเรียนทุกแพลตฟอร์ม ก็ปรากฏว่านั่นแหละครับก็ก็ก็กลายมาเป็นรู้เรื่องทุกแพลตฟอร์ม แทนที่จะทำเงินจาก Facebook ช่องทางเดียว <laughs> มันก็กลับมาได้ทุกจากทุกช่องทางชีวิตเปลี่ยน นี่แหละครับที่อุปสรรคเป็นโอกาสมันมีจริง นะ นะครับ บางคนเราก็เจอบาดแผลนะเดินไปข้างหน้าก็เจอแผล นะครับแต่ไม่ต้องรอให้แผลหายนะค่อยไปต่อไปต่อเลย นะ มือซ้ายปาดน้ำตามือขวาพับแขนเสื้อชีวิตที่เหลือลุกขึ้นมาลุยสวัสดีครับ